เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สามล้อถูกหวยครับท่าน สามล้อถูกหวย คำคำนี้เชื่อว่าทุกท่านทุกคนคงจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้วนะครับและก็คงคิดว่ามันเป็นสำนวนเป็นคำเปรียบเปรยเปรียบเทียบกันเท่านั้นเอง แต่วันนี้ตากล้องจะมาเล่าเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นจริงๆเมื่อไม่นานมานี้ คือเรื่องมันเกิดขึ้นราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่เองครับ ผ่านมาหมาดๆนี่แหละ นายเพลินทองขาวครับ นายเพลินทองขาวนี่เขาเป็นคนชาวอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นพ่อแม่จริงๆนั้นไม่ปรากฏละครับแต่เขาก็คือลูกบุญธรรมของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชละครับ แต่สมัยที่เขาเริ่มเป็นหนุ่มแตกพานใหม่ๆนั้นเขาติดเพื่อนติดฝูงไปไหนมาไหนไปกัน ถึงไหนถึงกันเอาไงเอากันจน ใจแตกต้องติดคุกติดตารางครับ เขาไปซุกอยู่ในเรือนจำหลายปีพอสมควรอยู่ ครั้นต่อมาเขาพ้นโทษออกมาพ่อแม่บุญธรรมก็จึงได้จัดการบวชให้ เพื่อให้เขาได้ตั้งสติเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำตัวใหม่ครับ นายเพลินทองขาวหรือพระเพลินนั้นบวชจำพรรษาอยู่ที่โคราชได้สามพรรษาครับ ต่อมาเขาก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่ชัยนาท และที่วัดที่ชัยนาทนี่แหละครับเป็นจุดพลิกผันชีวิตของพระเพลินล่ะครับ กล่าวคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเพลินขณะที่ท่านยังบวชครองจีวรอยู่นะครับท่านได้มีโอกาสเดินทางไปทำธุระที่ตลาดอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ วันนั้นท่านก็ได้ซื้อเอาลอตเตอรี่รัฐบาลมาคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นเลข สี่เจ็ดสาม สี่สองห้าหนึ่ง สี่เจ็ดสาม สี่สองห้าหนึ่ง นะครับท่านซื้อไว้เป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั่นเอง ครั้นพอกลับไปถึงวัดก็ปฏิบัติตัวตามปกติปฏิบัติกิจตามปกติของท่านนะครับ และพอถึงวันหวยออกก็ปรากฏว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนั้น เลขที่ออกมารางวัลที่หนึ่งงวดนั้นก็คือ สี่เจ็ดสามสี่สองห้าหนึ่งครับ เลข สี่เจ็ดสามสี่สองห้าหนึ่ง พระเพลินถูกครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเต็มเต็มครับ เพราะท่านซื้อมาจากตลาดตาคลีนั่น ก็เป็นเลข สี่เจ็ดสามสี่สองห้าหนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่งเต็มเต็มแล้วก็จะได้เงินมาร่วมๆเกือบหกล้านบาทนะครับ ตีว่าหกล้านนะครับ จากนั้นก็ได้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินมาเรียบร้อย ทุกอย่างดูมันช่างเหมือนความฝันเหลือเกินครับ พระเพลินหรือนายเพลินทองขาว จากคนที่ยากจนเปลี่ยนเป็นคนที่ร่ำรวยระดับเศรษฐีในพริบตาละครับ มันช่างน่าอัศจรอหันกรันยอเหลือเกิน ครั้นพอข่าวคราวการที่เขาถูกลอตเตอรี่รวยถึงหกล้านบาทแพร่สะพัดออกไป จากที่สมัยก่อนเขาไม่เคยมีใครมาเหลียวแล ดิ้นรนติดคุกติดตารางมานั้นไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเพื่อนมาช่วยเหลือเยี่ยมยามเขาเลย แต่ แต่ตอนนี้เขาเริ่มมีญาติพี่น้องครับผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดในป่าหน้าฝนเลยล่ะครับ ทุกคนที่มาล้วนเข้ามาอ้างความสนิทสนมกับเขาแล้วก็บอกความเดือดร้อนแล้วก็ขอความช่วยเหลือเจือจุนเหมือนกันทุกคนครับ ทุกคนล้วนมาขอเงินทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งเพื่อนฝูงกำมะลอต่างๆก็แห่กันมาแห่กันมาคบมาเยินยอแล้วก็จบลงด้วยการขอเงินช่วยเหลือเหมือนกันหมด หลังจากที่พระเพลินได้แจกจ่ายเงินทองให้กับพวกญาติญาติพี่น้องเพื่อนๆกำมะลอทั้งหลายแล้ว นายเพลินก็ได้ซื้อรถกระบะให้พ่อแม่บุญธรรมสองคัน แล้วก็เปิดร้านขายของให้พ่อแม่พร้อมกับซื้อรถบรรทุกให้อีกหนึ่งคัน เพื่อเป็นการทดแทนตอบแทนพระคุณท่านทั้งสอง จากนั้นพระเพลินท่านก็ได้ลาสิกขาบทออกมา แล้วก็ได้ไปซื้อบ้านใหม่หนึ่งหลังครับในราคาสี่ซ่าห้าแสนบาทเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยของเขา ต่อจากนั้นมาเมื่อเขาคิดว่าเขาได้แจกเงินช่วยเหลือญาติพี่น้องและเพื่อนๆตลอดจนซื้อรถกระบะรถบรรทุกช่วยเปิดร้านค้าให้พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมตอบแทนพระคุณแล้วหมดห่วงแล้ว เขาก็ได้ดำเนินชีวิตแบบหมดห่วงหมดภาระครับโดยได้ออกหาความสุขความสำราญใส่ตัวออกเที่ยวเป็นเหยี่ยวราตรีครับ ซึ่งการออกเที่ยวแต่ละทีนั้นในเพลินเศรษฐีใหม่ก็จะอวดมั่งอวดมีแจกเงินเปเงินให้กับบอยให้เด็กเสิร์ฟนักร้องคืนละเป็นหมื่นๆครับ แจกทุกคืนที่ไปจนมีชื่อเสียงครับผู้คนเอ่ยเหล่านักท่องเที่ยวเหยี่ยวราตรีเอ่ยตังล่ำลือกล่าวขานกันทั้งจังหวัดเลยทีเดียวล่ะครับว่าในเพลินเศรษฐีใหม่แจกอุตลุด เที่ยวอยู่ไม่นานนักต่อมาทิดเพลินทองขาวก็ได้พบรักกับสาวสวยวัยยี่สิบแปดปีนั่นก็คือนางสาวสำอางรุ่งเรือง เขาแต่งงานอยู่กินกันอย่างมีความสุขครับ แต่อนิจจาครับพอมาถึงตอนนี้ มันเป็นเพราะการที่เขาเที่ยวแจกหนักเปหนัก แถมพวกญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงก็ยังวนเวียนมาขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ยอมหยุดนะครับ ในที่สุดจากวันที่ถูกหวยรวยหกล้านบาทมาได้เพียงแปดเดือนเท่านั้น เงินในบัญชีของเขาเกือบจะเกลี้ยงบัญชีครับ คงเหลืออยู่เพียงไม่กี่หมื่นนะ พอเงินหมด ญาติมิตรเพื่อนฝูงที่แสนดีของเขาแต่ละคนก็ค่อยๆหายหน้าไป หายตาไปจนไม่เหลือใครอีกแล้วครับ ไม่มีใครแวะเวียนมาเหลียวแลเขาอีกเลย เศรษฐีเพลินเหลือเงินก้อนสุดท้ายในบัญชี สองหมื่น บาทครับ เขาก็จึงได้เบิกเงินออกมาซื้อจักรยานสามล้อถีบแล้วก็ใช้ปั่นถีบรับจ้างล่ะครับ ใช้ปั่นถีบรับจ้างอยู่แถวแถวอำเภอตาคลีเนี่ยหาเงินเลี้ยงชีพต่อมา เรียกว่ากลับคืนสู่สภาพจนเหมือนเดิมภายในเวลาแค่แปดเดือนเท่านั้น แล้วก็เคยมีลูกค้าที่ขึ้นนั่งรถสามล้อถีบของแกเนี่ย ถามแกว่า
รวยขนาดนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างนี้ แล้วทำไมถึงยังมาถีบสามล้อรับจ้างอยู่อีกล่ะฮะคุณเพลิน
นายเพลินได้เพียงแต่ยิ้มยิ้มแล้วก็เงียบไม่ตอบอะไรเลยแล้วครับ ก้มหน้าปั่นสามล้อถีบไปส่งลูกค้ายังจุดหมายอย่างเงียบเชียบ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ชีวิตคนเรานั้นมันไม่แน่นอนนะครับมันมีขึ้นมีลงมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดช่วงชีวิตแหละครับ ต่อมาเมียของเขาก็ได้ขอฟ้องหย่าจากไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเอง แถมบ้านหลังงามที่เขาซื้อไว้นั่น โดยตอนที่เขาซื้อเขาซื้อในนามของพ่อบุญธรรมเพราะเขาเรียนมาน้อย ก็จึงได้ใช้ชื่อพ่อบุญธรรมเป็นผู้ซื้อ เขาก็ไม่สามารถขอคืนกลับมาเป็นเจ้าของได้ เมียก็หนี บ้านก็ถูกยึด นายเพลินอดีตเศรษฐีแปดเดือนก็จึงต้องก้มหน้าปั่นจักรยานสามล้อถีบรับจ้างต่อไปในตลาดละครับ สุดท้ายนายเพลินก็ได้ตัดสินใจเข้าบวชอีกครั้งที่วัดในจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง และเขาก็หวังลึกๆว่าเขาจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งอีกครั้งแน่นอนอืมหากเขาถูกแล้วเขาก็จะนำเรื่องราวชีวิตของเขามาเขียนมาเล่าเรื่องราวของเศรษฐีฟ้าผ่ารวยเพียงแปดเดือนก็หมดเกลี้ยง ต้องกลับมาเลี้ยงชีพด้วยการปั่นสามล้อถีบรับจ้างอย่างน่าสมเพชเวทนา ครับท่านเรื่องราวของนายเพลินทองขาวพระเพลินทองขาวหรือเศรษฐีทองขาวจึงเป็นตำนานเล่าขานกันมาให้เป็นกรณีศึกษาในคำเปรียบเปลยสามล้อถูกหวยสามล้อถูกหวยสามล้อถูกหวยรวยแปดเดือนครับท่านสวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ